มาแล้วครับว่ายกบนะครับดาวเหนือลูกที่ 3ว่ายกบครับ
เช็ค เดี๋ยว
พอใจเร็วพอใจเร็วดาวเหนืออยู่ไหม อันนี้พอใจนะเนี่ย
ช่วยกันนะครับลูก
ส่วนดาวเหนืออยู่นี่ดาวเหนือเป็นไม้ที่2เร็วเร็วพอใจ พอใจนำอยู่ที่2ดาวเหนือเตรียมตัวออกแล้วไปดาวเหนือไป
คนที่สองคนที่สองแล้ว
ไปดาวเหนือไป
คนที่สอง
ดาวเหนือไป
มาแล้วครับโอ้โห
ดาวเหนือไป ดาวเหนืออยู่ลูกที่ 3ตอนนี้อยู่อันดับ 2แล้ว
ครับมาแล้วมาแล้วสาวเพชร
ดาวเหนือ
สาวเพชรแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตตามมาด้วยนภัสสร
ดาวเหนือลูกเร็วเร็วดาวเหนือจะทันแล้ว
ครับมาแล้วมาแล้ว
ดาวเหนือจะทันแล้วดาวเหนือ ดาวเหนือ เร็วเร็ว
ไหวครับไหวครับ
โอ้ยอันดับหนึ่งเข้าไปแล้วดาวเหนือน่าจะได้อันดับ 2
นิดนึงเอาละ ไม่เป็นไรลูกเอาให้ถึงเอาให้ถึง ที่สองที่สองนะครับ
โอเคดาวเหนือได้ที่2 ครับเหรียญเงินเหรียญเงิน
แต่ว่าสาธิตเทพทองเหลือนะครับเอาให้ถึง
เก่งมากลูกเหรียญเงินค่ะ
ดูเก่งดูลูกศิษย์ด้วยดูเก่งดูลูกศิษย์ด้วยครับ